สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์ ป หก นะคะ เรื่องสารอาหาร สารอาหารคือสารเคมีนะคะที่อยู่ในอาหาร นะคะ โดยที่ร่างกายของเราเนี่ยนำไปใช้ในกระบวนการต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ และสามารถดำรงชีวิตให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตต่อไปได้นะคะ โดยสารอาหารเนี่ยจะมีด้วยกันหกประเภทนะคะ หนึ่ง คาร์โบไฮเดรต สอง โปรตีน สาม ไขมัน สี่ วิตามิน ห้า เกลือแร่ และ หก นะคะ น้ำ ซึ่งนะคะสารอาหารเนี่ยก็จะจัดออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่เป็นสารอาหารให้พลังงาน และกลุ่มที่ไม่ให้พลังงาน กลุ่มที่ให้พลังงานเนี่ยก็จะได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน กลุ่มที่ไม่ให้พลังงานก็จะได้แก่ เกลือแร่วิตามินและน้ำนะคะ ซึ่ง